ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะไปเดี๋ยวไปดูโรงทานโรงทานรอบเย็นนะคะไปโอ้โหเวทีจัดเสร็จแล้วว้าดพี่น้อง
พี่น้องครับวันนี้เรียนเชิญมาทั้งที่นะครับหน้าโบสถ์ครับ
เนี่ย โอ้โหเวทีจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ยแม่ออฟทำทรงผม
กินแล้วครับ
ฮะ
โอ้เตรียมหมอลำซิ่งคืนนี้แล้วพี่น้อง
อ๋อทรงผมไม่เอาแล้วหมอลำซิ่งน่ะ
โอ้ยดูนะคะป๊าดเสือถึงกับอึ้งเมื่อเจอเวทีฮะเสืออึ้งฮะพี่น้องเสือเสือเสืออึ้งเมื่อเห็นเวทีเสืออึ้งก่อนเร็วอึ้ง
เดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
<laughs>
ว้าว my god เวทีของเราใหญ่มากเลยนะอันนี้น่าจะประมาณสิบสองเมตรนะฮะ
เอ๊ะเป็นคณะเดียวกันที่เล่นที่ทุ่งนา
เขาว่าอย่างนั้นแต่เราก็แต่เราก็จำไม่ได้เหมือนกันต้องเห็นแดนเซอร์ถึงจะจำได้
เขาว่าอย่างนั้นเนาะ เออ เออเขา
โคตรหุ่นไงงองหมีฉีดน้ำมาแล้วเสือ
ไม่
โอ
เอ้้ยมีการฉีดน้ำแล้ว
นี่ไงเขาฉีดน้ำแล้วนะป้องกันฝุ่นตลบ
ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่วัด
เออ เป็นหมอลำซิ่งที่เล่นที่วังปู่ปริจิตร
หลวงพิสัยเจติยารามนะครับมาถึงแล้ว
ต้องรอดูว่าใช่เดียวคณะเดียวกันไหมถ้าเห็นแดนเซอร์เราจำได้
เนาะเอ อ เดี๋ยว เราเออรอลุ้นรอลุ้น
รอรอลุ้น
เราดูหรือยังว่าเขามาขายอะไรบ้างหน้าข้างหน้า
ยังเลยยังเลยไปไป
นอกกำแพงอ่ะ
ไปไป
เออ
เสือร้านค้า
เอาราคาก็มีเหรอ
มี
เอ้าโอ้โหตกข่าวแล้วเจ้านี่ไปโอ้ดูโรงทานก่อนนะคะทุกคนโรงทานรอบเย็นนะคะ
โอ้เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะฮะ
อืม
เข้าเลย
โรงทานนะคะ
เข้าหมดเลย
โรงทาน
กระเพาะปลา
บ้านนาไม้เหียว
โจ๊ก ผลไม้นะคะอ่ะหิ้วกันคนละถุงละถุงเลยนะคะ
บ้านนาไม้เหียว
ฮะ
มาจากบ้านนาไม้เหียว
มาเหี่ยวบ่
ชื่อหมู่บ้านน่าก็น่าจะมาจากคำว่านาไม้
ก็เป็นคนหนึ่งในนั้นด้วยนะยายหมอนนั่นน่ะ
โอ้ยายสมอน
เข้าทุกงานกินทุกงาน
ครับบัดนี้พระ
<laughs>
เอาท้องที่ไหนใส่เนี่ย
เดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดหลวงพิสัยเจติยารามนะครับ
เอ้ ย
ท่านพระครูพิสัยกิจจาภรณ์
เออ ไหนดูกระเพาะปลาสิ
ท้องใสๆ
โอ้โ
ยังอุโบสถวัดบ้าน
จอยเท่านี้
ห
เดือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพาะปลา
ในโอกาสนี้เก้า
เพาะปลา
นี่บอกเขาเอิญว่ากระเพาะปลา
กระผมขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้เมตตามาเจริญ
อืม อ่ะ
นี่นะแม่
พุทธ
หอม
เราแบ่ง
มนต์นะครับและได้เมตตาขึ้น
อะไรหอมพริกไทย
อืมพริกไทย
สู่อุโบสถวัดบ้านเดือในเวลานี้ด้วยความ
พริกไทยแล้วก็เห็ดหอม
เออ
เคารพทุกรูปครับผม
กระเพาะปลาต้องใส่เห็ดไอเห็ดหอมพริกไทย
เรียนเชิญพี่น้องเรานะครับ
มันจะหอมขึ้นจมูกเลยครับพี่น้อง
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเลยครับนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
อ่ะ รับกันไปแบบยิ้มนะคะ
อร่อยไหม
อืม
โอ้ยผู้ช่วยเทียนกับธูปข้างบนยังไม่มีเด้อ
อ่ะ คน
ผู้ช่วยเทียน
คนทานก็ยิ้ม
อ้าว ว่าแล้วเรา
คนแจกก็มีความสุขฮะพี่น้องอ่ะอ่ะคนทานก็ยิ้มคนแจกก็มีความสุขเออ
อ่าพี่น้องเขาคุณตาคุณยายเชิญครับเชิญด้านหน้าเลย
คน คนกินก็อิ่ม เออเอา
อ่า
อ่ะพอปลาหม้อขนาดนี้เลยนะคะพี่น้อง
ผู้ใดเอาลงทานลงมาขอเป็น
โอ้โห เอาส้มฮะส้มฮะแจกส้มฮะพี่น้องส้มนะคะส้มนะคะอืมอ่ะ อันนี้ข้าวต้มนะอันนี้ข้าวต้ม
ชิมเบิ้งเสียก่อน
นี่กระเพาะปลานะฮะ เออเอา
นะ
เอารับส้มนะเดี๋ยวเรามารับส้มแล้วกัน มาแม่มา อืม เอามาเด้อจะหมดแล้วนี่
น้ำตาลนิดหน่อย เช็คก็ไม่ อ่าพริก
อ่ะจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
แล้วก็อะไร
<laughs>
มาแม่ไม่ออกเขามาแม่
อ่ะ
แม่ย้ายนั่นที่ไปใช้หัน
ก็มีการออกร้านด้วยนะคะ เอฟ ซี มีการออกร้านค้าด้วย เอาแม่ออฟแล้ว
นั่งเลยครับนั่งเลย
ไปดูร้านค้าก่อนไหม
นั่งเลยครับนั่งเลย
เออจบเลยหนึ่งคลิป ไป เดี๋ยวเราไปดูร้านค้านะคะทุกคนเวทีก็กำลังเอ่อเตรียมนะคะ จัดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะคืนนี้มวนหน้าห้านครับพี่น้องฉีดน้ำแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่มีฝุ่นนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูร้านค้าว่ามีอะไรขายบ้าง
ไม่ได้บทขอขอ
โอ้โหดูเวทีนะทุกคน อ่ะเรามาดูร้านค้านะโอ้นี่ค่ะ มีลูกชิ้นทอดนะคะ อ่ะมีลูกชิ้นปลาหมึกนะคะ นี่ค่ะเป็นร้านค้า โอ้มียำมะม่วงด้วยนะคะ อันนี้มีตำส้มด้วย อ่า โอ้โหได้กลิ่นปลาหมึกเลยค่ะทุกคน มีของเล่นเด็กด้วยนะคะ มีของเล่นเด็กมีนะคะร้านค้า มีของเล่นเด็กด้วยเด็กชอบเลยนะคะนู่นนะคะ
สาธุขออนุโมทนา
ก็คือร้านค้านะคะจะอยู่ด้านนอกนะคะเพราะว่าจัดระเบียบให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะค่ะอ่า
แม่นเฮ็ดอย่าง
นะก็ก็ไม่ได้เข้ามาในวัดนะคะมีเฉพาะโรงทานนะคะที่จะเอ่อมาตั้งนะคะอยู่ภายในวัดนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะส่วน
โอ้พัดลม
เอ่อร้านค้าก็จะอยู่ข้างนอกนี่นะคะ
เอาพัดลมมาหน่อย สองสามตัวด้วยพัดลม
อ่าตอนนี้นะก็กำลังจะเริ่มพิธีนะคะ
เอาพัดลมมาด้วยครับสองสามตัวข้างในนี่ร้อน
เดี๋ยวเราไปดู
เอายกขันน้ำมนต์มาด้วย ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ได้ละก็ต่อเลย ต่อด้วยการเจริญพระพุทธมนต์เลย เอาไฟมาไฟมา นี่พูดนั้นก็มาพูดแบบนี้มามาพร้อมกันวันนี้ขันน้ำมนต์ เทียนน้ำมนต์มาพร้อมกัน จะขอภัย
ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าอุโบสถแล้วนะคะ
มาถ่ายทอดสดด้วยนี่
นาคนะคะทั้งเก้านะคะ
ยายยายเจ้าซี่บัวซี่เว่ยังมาถ่ายทอดสดให้ข่อยด้วยเจ้า ข่อยยีลงนี่ เออ
ค่ะด้านในก็ กำลังนะคะเขาเรียกว่าเริ่มเข้าสู่พิธี เอ่อ ก็จะเข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์ นะคะให้แก่ นาคนะคะ
อันนู้น
นั่นก็จะเป็นบาตรนะคะบาตร ของนาคนะคะ นะถ้าใส่ชุด นะ บวชพระแล้วนะก็จะกลายเป็น เอ่อ เอ่อพระนะหนึ่งรูปนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่พิธีสำคัญ นะคะทางศาสนา นะ นะนะก็ตอนนี้ก็มีพระผู้ใหญ่นะคะกำลังจัดเตรียมนะคะด้านใน นะคะในอุโบสถนั่นเองนะคะก่อนที่จะทำพิธีเจริญพุทธมนต์นะช่วง เย็นนี้นะคะก่อนที่จะเริ่ม การเข้าสู่ การเล่นหมอลำซิ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกอนุโมทนาบุญนะคะกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมสาธุสาธุโมทนาบุญมานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ